ฮินดีวันละคำวันนี้นะคะ เราจะพูดยังไงให้พ่อค้าเนี่ยเขารู้ว่ามันแพงเกินไปหรือว่าให้เขาลดราคาให้เรา วันนี้เรามาดูกันแต่ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมเซฟคลิปนะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ थोड़ा कम करिए थोड़ा कम कर दीजिए นะคะ เราจะพูดได้สองแบบนะคะ थोड़ा कम कर दीजिए หรือว่า थोड़ा कम करिए นะคะ ก็คือความหมายเดียวกัน หมายความว่าลดหน่อยได้ไหมคะ ลดหน่อยซีนะ ये बहुत महंगा है ये ก็คือนี้ बहुत ก็คือมาก महंगा ก็คือแพงนะคะ महंगा है ये बहुत महंगा है อันเนี้ยแพงมาก बहुत ज़्यादा है คือถ้าเกิดเวลาที่เขาบอกราคาแพงมาแล้วเราจะบอกว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปอ่ะคือราคามันเยอะเกินไป แล้วก็อาจจะบอกว่าये बहुत ज़्यादा है कम करिए อันเนี้ยมันแพงมากเลยนะ ลดหน่อยได้ไหมจ๊ะ หากคุณว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าคำไหนที่คุณใช้มากที่สุดใช้บ่อยที่สุดนะคะ จาก สามคำนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน